ต่อไปครับเป็นเรื่องราวของพระเกศลาสิกขาบทแล้ววันนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้ต้องเรียกว่าทิดเกรทแล้วนะคะ
อ๋อเป็นทิศแล้วเนี่ย
เป็นทิศแล้วค่ะเพราะว่าลาสิกขาแล้วเมื่อตอน
ใช่
10 โมงเช้าที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และหลังจากที่สึกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลระหว่างทีมไรเดอร์กับทีม VIP หล่มสักค่ะ ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาค่ะ ภายในงานนะคะจะมีการประมูลเสื้อนักเตะของเกรทเบอร์ 10 แล้วก็พี่กิกดนัยเบอร์ 7 นะคะ เพื่อนำเงินไปมอบให้แล้วก็พร้อมทั้งอุปกรณ์กีฬาค่ะ ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับเบิกด้วยนะคะ การทำบุญในครั้งนี้เขาบอกว่าจะไม่รับการบริจาคผ่านบัญชี หรือว่าโอนเงินใด ๆ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ถ้ามีมิจฉาชีพ
ใช่
มาบอกว่าเอ้ยเรียรายเงิน
มา
แอบ
กัน
โพสต์เฟซบุ๊กหรือมาขอทาง
อ้าง
Instagram ว่าให้ร่วมกันอะไรไม่จริงทั้งสิ้น
ไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญเนี่ยก็คือไปเจอกันได้ค่ะที่ ว่าการอำเภอนะคะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ
หลังจากที่สึกแล้วเรียบร้อยนะคะ พระเกรทขออภัยค่ะทิดเกรทสีตอนนี้ยังติดอยู่เลยค่ะ
ทิ ด นะฮะ
ขออยู่กับครอบครัวอีกประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะเริ่มกลับไปถ่ายละครในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
ไอ้ทิศเอ้ย
ต้องเรียกอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ตอนนี้ต้องเรียกไอ้ทิศเมื่อวาน
บวชนานหนูก็ติดเรียกพระเกรทพระเกรท
แต่เมื่อวานทิศเกรทนะครับได้เอาพระมาให้เราคนละองค์
ครับ
ค่ะ
นะฮะ 3 องค์ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ครับผม